ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงสวยๆนะครับของเราเนื้อที่สิบไร่นะครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลห้วยม่วงอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับเหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับเพื่อที่จะปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับเอาไว้ปลูกป่าทำโคกหนองนานะครับเหมาะเลยนะครับของเราแถวนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ นี่นะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่ครับ เราวิ่งตรงออกไปประมาณหนึ่งกิโลกับอีกเจ็ดร้อยเมตรนะครับเราจะไปถึงถนนใหญ่เส้นสามสองหนึ่งมาลัยแมนนะครับนะครับช่วงระหว่างที่เราเข้ามานะครับเนี่ยเพื่อนบ้านเราเยอะนะครับ ครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปมอกำแพงแสนนะครับก็อยู่ที่แปดกิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับไปโรงเรียนการบินนะครับก็อยู่ที่สิบสามกิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่เจ็ดสิบห้ากิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปถึงศาลายานะครับก็อยู่ที่หกสิบหกกิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปถึงจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่เจ็ดสิบหกกิโลนะครับอันนี้คือเส้นทางในการเดินทางนะครับแล้วก็ถนนด้านหน้านะครับอันนี้เขายกให้เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับนะครับถนนที่นี้กว้างอยู่ประมาณเกือบเกือบแปดเมตรเลยนะครับกว้างนะครับถนนเส้นนี้นะครับ เพราะว่าช่วงระหว่างที่เราเข้ามานะครับก็จะเป็นถนนลาดยางหมดแล้วนะครับจะมีของเราอยู่หน่อยนึงนะครับที่ยังไม่ได้ทำนะครับเนี่ยวันข้างหน้านะครับเผื่อเขาทำเป็นถนนลาดยางขึ้นมานะครับที่หนึ่งเราสวยเลยนะครับ นี่นะครับที่ดินแปลงนี้เป็นเหลี่ยมสวยเลยนะครับ เจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละหกแสนห้านะครับถือว่าเหมาะเลยนะครับราคาอพอฟังได้นะครับราคาไม่เวอร์นะครับถือว่าราคากำลังพอดีเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็ จากพื้น นานะครับนั่นนะครับพื้นนาแล้วก็มาหาถนนเห็นไหมครับเนี่ยพอๆกันเลยนะครับเนี่ยความสูง จากถนนนะครับน่าจะประมาณสัก ยี่สิบเซนสามสิบเซนได้นิดเดียวนะครับถ้าถมก็ถมไม่เยอะเลยนะครับเนี่ยครับที่ดินแถวนี้ถือว่าดีมากนะครับและการเดินทางสะดวกสบายนะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับเราจะเห็นแนว ขอบเขตอยู่นะครับ อ่านี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับนี่ครับอันนี้คือแนวขอบเขตนะครับหลักเขตเรานะครับแล้วก็เนี่ยผม ให้ดูฝั่งตรงข้ามนะครับเห็นไหมเนี่ยครับถนนกว้างเกือบเกือบแปดเมตรเลยนะครับกันเอาไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าวันข้างหน้านะครับเขาขยายถนนทำถนนนะครับถนนหน้าที่ดินเรากว้างสวยเลยนะครับ เนี่ยครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับเราตรงไปโน่นนะครับ ที่เราเห็นแนวกำแพงรั้วบ้านหลังโน้นนะ เราจะได้หน้ากว้างที่ติดถนนเนี่ยครับอยู่ที่เก้าสิบเมตรนะครับเป็นไงถือว่าสวยมากนะครับ ครับแล้วก็ส่วนด้านความลึกนะครับเนี่ยครับจากตรงนี้นะครับ เราตรงไปถึงช่วงด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายจะลึกอยู่ที่ฝั่งนี้นะครับนะจะลึกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเมตรนะครับเนี่ยครับหนึ่งร้อยหกสิบนะครับแต่ส่วนด้านโน้นนะครับนะที่เราเห็นตรงบ้านคนนะครับปึ๊บไปถึงช่วงด้านท้ายเลยครับด้านแถบโน้นนะครับจะลึกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรนะครับของเราจะชิ่งเฉียงนิดนึงนะครับนะด้านแถบโน้นจะลึกกว่านะครับแต่สภาพโดยรวมถือว่าสวยเลยนะครับ นะครับเรา แบ่งคนละครึ่งกับเพื่อนหรือว่าแบ่งให้ลูกคนละครึ่งก็ยังได้หน้ากว้างเยอะเลยนะครับเพราะว่าหน้ากว้าง เก้าสิบเนี่ยถือว่าผ่านนะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับเราติดถนนสาธารณประโยชน์นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับด้านด้านหลังแล้วก็จะเป็นเหมือนกับ ลำรางสาธารณประโยชน์นะครับ ติดอยู่ช่วงท้ายแปลงที่ดินของเรานะครับเราจะเข้าด้านหน้านี่ครับเนี่ยครับนะเวลาเราเราจะปลูกบ้านเราจะเข้าตรงนี้เราก็เข้าได้ปลูกบ้านได้นะครับหรือว่าเราจะไปเข้าด้านโน้นนะครับด้านโน้นก็มีถนนแล้วก็จะมีคลองชลประทานอยู่ด้านหลังนะครับเห็นไหมสะดวกสบายเลยแปลงเนี่ยนะครับเข้าออกได้หลายทางนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เนี่ยเข้าไปนี่นะครับอันนั้นก็คนกรุงเทพนะครับที่เขามาซื้อไว้นะเนี่ยครับเขาก็ปลูกบ้านแล้วนะเนี่ยครับเนี่ยปลูกบ้านหลังใหญ่สวยเลยนะครับ เนี่ยครับถือว่าเป็นพื้นที่ ไม่ต้องถมเยอะเลยนะครับหรือว่าถ้าเราไม่ถมนะเราก็เอาดินจากด้านหลังนะครับขุด ขุดขึ้นมาทำเป็นบ่อแล้วก็ด้านหน้านะครับถมโคกปลูกบ้านได้แล้วนะครับหรือว่าเราจะถมนะครับเราไม่อยากเสียพื้นที่นะครับเราก็ถมได้นะครับ เรายังมีพื้นที่เอาไว้เลี้ยงปลา นะครับเนี่ยได้เลยนะครับ นะครับเพื่อนบ้านเราเยอะแยะเลยนะ เนี่ยถือว่าไม่เปลี่ยวนะครับ เนี่ยเพื่อนบ้านเยอะเลยนะครับ เนี่ยเข้ามานะครับก็จะมี เพื่อนบ้านเราสองข้างฝั่งนะครับ เนี่ยครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะครับอยากจะปลูกป่าทำโคกหนองนาปลูกบ้านอยู่นะครับสามารถที่จะ ปลูกได้เลยนะครับ เนี่ยบรรยากาศดีด้วยนะครับแล้วก็ส่วนด้านที่หันหน้า มาทางถนนเนี่ยครับของเราจะเป็นทางทิศตะวัน ออกเฉียงเหนือนะครับนะออกเฉียงเหนือจะเป็นจะอยู่ด้านหน้าถนนนี่นะครับ เนี่ยนะครับของเราก็จะมาตามนี้เลยนะครับเนี่ยครับบรรยากาศดีนะครับ เพื่อนบ้านเยอะแยะนะครับอบอุ่นนะครับ ครับนี่นะครับในขอบเขตของเรานะครับนะนี่ครับเสาเขตเรานะครับจากนี้นะครับผมย้อนกลับไปนี่นะครับเนี่ยครับเราจะได้หน้ากว้างที่ติดถนนนะครับอยู่ที่ประมาณเก้าสิบเมตรนะครับแล้วก็ส่วนด้านแถบนี้นะครับเนี่ยเราตรงไปถึงช่วงด้าน ถนนฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านแถบนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะตัดจากด้วยนะครับไปเจอกันฝั่งนู้นเลยนะครับเนี่ยครับส่วนนี้ที่เราเห็นนะครับเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับ เนี่ยส่วนนี้จะเป็นบริเวณโดยรอบนะครับอบอุ่นนะครับไม่เปลี่ยวนะครับ ครับนี่นะครับเป็นถนนทางหลักนะครับที่เข้าไป ตรงแปลงที่ดินของเรานะครับนะครับเราออกไปนี่นะครับนิดนึงนะนะครับเราเราก็เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาไปนี่ครับอันนี้จะเป็นทางที่ไปถนนเส้นสามสองหนึ่งมาลายแมนนะครับนะครับระยะทางจากสามสองหนึ่งมาลายแมนนะครับแล้วเข้ามานี่นะครับเข้าไปหาแปลงที่ดินของเรานะครับในนั้นนะครับเข้ามานี่นะนะครับเข้าไปนี่ ไปนี่แล้วปึ๊บไปนี่ครับก็ไปถึงแปลงที่ดินของเรานะครับนะครับถ้าก็ว่าจากถนนเส้น ด้านหน้านะครับเข้าไปหาแปลงที่ดินของเรานะครับก็อยู่ประมาณ เจ็ดร้อยเมตรนะครับเนี่ยครับจากนี้เลยนะครับระยะทางนี่ครับปึ๊บเข้าไปนี่นะครับ นะให้ เอฟ ซี ได้เห็นนะครับนะ นะครับรถด้านหน้านะครับค่อนข้างวิ่งเยอะนะครับด้านหน้านะครับ นะครับ แล้วก็ส่วนนี้นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นบริเวณ เพื่อนบ้านนะครับที่อยู่ด้านหน้าช่วงทางเข้านะครับของเราคือไปนี่นะครับเลี้ยวเข้าไปนิดเดียวนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นคลองส่งนะครับที่อยู่ด้าน หน้าแปลงที่ของเรานะครับเนี่ยก็จะมีน้ำนะครับส่งมาให้เราตลอดนะครับน้ำค่อนข้างดีนะครับนะเนี่ยเนี่ยครับจะส่งน้ำมาให้เรานะครับเราจะดึงน้ำมา ทำนาทำเกษตรนะครับก็สามารถที่จะดึงน้ำอะไรมาใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับน้ำจะส่งผ่านมาให้เรานะครับเนี่ยครับแล้วก็ถนนตัวนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นถนน สาธารณประโยชน์อีกด้านหนึ่งนะครับที่เป็นถนนเลียบคลองส่งนะครับ ครับนี่นะครับตอนนี้ผมมาอยู่ตรงแปลงที่ดินของเรานะครับด้านที่ติดถนนเลียบคลองอีกด้านหนึ่งนะครับนี่นะครับนี่คือถนน ถนนที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับเนี่ยอยู่ด้านหน้าเรานี้เองนะนี่ครับอยู่ด้านหน้านี่เลยนะครับ นะครับที่รถวิ่งผ่านนะเนี่ยครับ เนี่ยครับถ้าเราจะมาที่ดินเรานะครับนะนะครับไปอีกนิดนึงนะครับประมาณสัก สองร้อยเมตรนะครับเนี่ยมานี่นะครับปึ๊บมานี่นะครับอันนี้ก็จะถึงที่ดินของเราแล้วนะครับเห็นไหม ของเราก็จะมี คลอง อ่าส่งน้ำนะครับอยู่ด้านหน้าของเรานะครับนี่เนี่ยเนี่ยครับเวลาเขาจะวิทน้ำวิทอะไรนะครับ เขาก็จะ มีท่อนะครับดึงน้ำเข้ามานะครับก็ลอดใต้ถนนนะครับแล้วก็โผล่มานี่เลยนะครับปึ๊บมานี่นะครับ โผล่มานี่นะครับแล้วก็จะออกมาหา แปลงที่ดินของเรานะครับนะครับจากนั้นเราก็เข้ามานี่นะครับเนี่ยครับเพราะว่าของเราติดถนนสาธารณประโยชน์ด้านหน้านะครับแล้วก็ติดถนนสาธารณประโยชน์ด้านเลียบคลองนะครับ นี่ครับพอเรามานี่นะครับ ของเราก็จะมีเหมือนกับเป็นคลองนะครับในนั้นเนี่ยครับที่อยู่ด้านด้านหน้าเนี่ยครับเนี่ยถ้าเราจะใช้ประโยชน์นะครับเราก็ต้อง อวางท่อถมดินเข้ามาแบบนี้นะครับเนี่ยวางท่อถมดินนะครับเราก็สามารถที่จะเชื่อมต่อเข้าไปหาแปลงที่ดินของเราได้แล้วนะครับเนี่ยครับส่วนนี้จะเป็นเหมือนกับคลองสาธารณประโยชน์นะครับ เนี่ยนะครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะครับที่ดินที่สวยนะครับหน้ากว้างๆนะครับแล้วติดถนนสองด้านนะครับจะเข้าด้านแถบโน้นนะครับแล้วก็เข้าได้นะครับหรือว่าเราจะเข้าออกด้านแถบนี้นะครับ นะครับแล้วก็เข้าได้นะครับแต่ถ้าเข้าอา ออกด้านแถบโน้นนะครับเพื่อนบ้านจะเยอะหน่อยนะครับเวลาปลูกบ้านปลูกอะไรนะครับก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับ นะครับครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่สิบไร่นะครับก็แจ้งผมมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับ นี่นะครับของเราด้านแถบโน้นนะครับเนี่ยครับเรามองไปตรงนะครับเราจะเห็นเหมือนเสารั้วอยู่นะอ่าเดี๋ยวผมลองซูมกล้องให้ดู นี่นะครับนี่คือเสาเขตเรานะครับนะนะครับ ครับ หน้ากว้างนะครับด้านหน้าเก้าสิบนะครับด้านหลังก็จะเก้าสิบเหมือนกันนะครับด้านด้านท้ายจากนู่นนะครับมาถึงผมนะครับอยู่ที่เก้าสิบนะครับแล้วก็จากตรงนี้ครับปึ๊บไปถึงด้านถนนแถบโน้นนะครับด้านแถบโน้นจะลึกอยู่ประมาณ อ่าหนึ่งร้อยหกสิบนะครับแล้วก็ด้านแถบนี้นะครับตรงบ้านนะครับเนี่ยก็มาตามแนวชายขอบนี่เลยนะครับด้านแถบนี้จะอยู่ประมาณลึกประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับด้านแถบนี้นะครับหลักเขตนะครับก็เอาแนวต้นกล้วยนะครับเป็นคร่าวๆนะนะครับเพราะว่าหลักเขตเนี่ยรถ เกี่ยวข้าวนะครับวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับน่าจะ ทับเสาเราไปนะครับอันนั้นเลยแล้วก็ให้ เจ้าของข้อสอบเขตให้เรานะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ก็ฝากที่ดินแปลงสวยๆด้วยนะครับของเราอยู่ที่ตำบลห้วยม่วงอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ หกแสนห้าหมื่น นะครับวันนี้ผมบ๊ายบายขอบคุณครับ